สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแพทมีคลิปวิดีโอจะมา review นะคะสกินแคร์ตัวใหม่ที่แพทเพิ่งได้มาเลยบอกเลยว่าเป็นสกินแคร์อันที่แพทแบบอยากลองมานานแล้วแล้วก็แบบเพิ่งมีโอกาสได้มาลองใช้นะคะก็เดี๋ยววันนี้แพทจะทำเป็นคลิปไดอารี่ให้ทุกคนดูเลยว่าแบบเอ้ยจากวันที่1ไปถึงวันที่7อะลองใช้1อาทิตย์ถ่ายให้ดูทุกครั้งที่ทาเลยนะคะว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัวที่แพทกำลังพูดอยู่ก็คือตัวนี้เลยทุกคนตัวนี้นะคะเป็น Clinique Even Better Clinical Radical Dark Spot Corrector and Interrupter นะคะก็คือเรียกสั้นๆว่า ebci ละกันนะคะคือเขาจะเป็นขวดหน้าตาแบบนี้นะคะคือถ้าเกิดใครเป็นแฟน clinique หรือว่าแบบกำลังมองหาพวกผลิตภัณฑ์ลดรอยสิวจุดด่างดำอะไรเงี้ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องอยู่นะคือนอกจากที่จะช่วยแบบลดรอยสิวอะไรอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยยังสามารถช่วยแบบรับมือกับพวกจุดด่างดำที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยนะคะส่วนตัวเลยเนี่ยแพทเป็นคนที่เป็นสิวมานานเนาะถ้าเกิดใครติดตามแพทมาก็คือเป็นคนที่เป็นสิวมีรอยสิวแบบไม่หายสักทีก็คือทำหลายอย่างมากทั้งใช้ยาแบบว่ารักษารอยสิวไปเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จางลงบ้างนะคะแต่ว่าด้วยความที่เรามีสิวใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลาแบบรอยสิวก็คือแบบเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกันเลยก็ว่าได้คือแบบไม่เคยจากกันไปไหนนะคะทุกคนแล้วก็ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันสามารถช่วยลดรอยสิวได้แบบอย่างมีประสิทธิภาพภายในแบบ 7-14 วันเลยก็เลยน่าลองมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีนะ CL 302 Equalizer Technology นะคะซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญหลักๆเนี่ย2อย่างด้วยกันอย่างแรกนะคะก็คือ CL 302 Complex นะคะตัวนี้นะคะเขามีวิตามินซีที่แบบเสถียรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถช่วยเข้าไปลดเลือนจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวต่างๆที่เรามีได้อย่างที่2นะคะ Interrupter Complex นะคะตัวนี้จะช่วยแบบว่าลดโอกาสการเกิดจุดด่างดำในอนาคตได้ด้วยสำหรับตัวนี้นะคะทางแบรนด์เขาก็เคลมมาแบบอย่างหนักหน่วงมากว่ามันสามารถช่วยลดจุดด่างดำได้ภายใน 7-14 วันจริงๆแพทก็เลยจะมาทดสอบเทสให้ทุกคนดูกันเลยนะคะถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้างไปดูไดอารี่กันเลยค่ะ ทากันเป็นครั้งแรกค่ะ ปั๊มออกมาแล้วนะคะทุกคนเนื้อเขาจะเป็นสีใสๆแบบนี้เลยนะคะดูทาง่ายไม่เหนอะหนะมาก
ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าสบายผิวมากนะคะ
ใกล้ๆนี่จะเป็นผิว before นะคะ ก็จะมีรอยแดงแล้วก็มีสิวใหม่ๆขึ้นบ้างประปรายนะคะ ส่วนที่ปากนี่คือปากแตกนะทุกคน
เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะมาทาให้ดูอีกทีตอนกลางคืนนะคะ
ฮัลโหลทุกคนแล้วก็กลับมากับการทาน้อง EBCI นะคะ เป็นครั้งที่ 2 นะคะสำหรับสกินแคร์ที่แพทจะใช้ทั้งหมดใน week นี้เลยเนี่ย จะพยายามใช้แบบมินิมอลที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ test ประสิทธิภาพของน้องคนนี้ได้อย่างแบบเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวแพทจะเปิดให้ดูเลยว่าแพทจะใช้สกินแคร์อะไรบ้างในอาทิตย์นี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้นะเป็นหลัก จะมีใช้ตัวยาแต้มสิวนิดหน่อยนะคะของ Puree นะ อันนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็สำหรับ Moisturizer ที่จะใช้ในอาทิตย์นี้ก็คือจะเป็น Clinique Moisture Surge เหมือนกันนะคะ ก็เน้น Clinique ยาวๆนะคะ แล้วก็ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แพทใช้มานานมากแล้วทุกคนสำหรับสูตรเก่าก็ใช้ประมาณ 5-6 กระปุกแล้วนะคะ นี่ก็เพิ่งลองเป็นสูตรใหม่ที่เขาปรับสูตรมานะคะ ก็ดีเหมือนเดิม สกินแคร์มอยส์เจอไรเซอร์กันตายของแพทตลอดกาลเลยนะคะ ใช้ 1 ปั๊มเหมือนเดิมนะแล้วเขามีความแบบเหลวใสมากคือแบบไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ทาลงไปเลยจ้า ท้ายวันนี้ด้วยตัว moisturizer นะคะ Moisture Surge จาก Clinique เลย เบาสบายผิวมากตัวนี้แล้วก็แบบชุ่มชื่นจริง
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือผิวฉ่ำมาก พร้อมนอนมากนะคะ Good morning เช้าวันที่ 2 นะคะทุกคน แพทอะไม่รู้ว่าแพทคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าแอบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันรู้สึก
ว่ารอยแดงเรามันดีขึ้นแล้วหลังจากที่เราแบบได้ทาไปแค่วันเดียว อันนี้คือไม่ได้อวยหรืออะไรเลยนะ รู้สึกว่าแบบพอไปส่องกระจกอะไรเงี้ย มันก็แบบรู้สึกได้ถึงความจางลงแบบนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์
หนึ่งปั๊มเหมือนเดิมนะคะ
มาเจอกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้แบบหนึ่งอย่างที่รู้สึกได้เพิ่มเติมก็คือรู้สึกว่าหน้านุ่มมาก แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับสกินแคร์ตัวนี้มากน้อยแค่ไหน แต่แบบรู้สึกทาไปรู้สึกว่าแบบมีความเนียนๆนุ่มๆยังไงบอกไม่ถูกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดู before after 7 วันกันนะคะ ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้แพทก็ทาตัว EBCI เนี่ยครบ 7 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาขึ้นรูปให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่าว่าแบบวันที่ 1 กับวันที่ 7อะมันเป็นยังไงบ้างนะคะ คือจากที่แพทได้แบบสังเกตหน้าตัวเอง แล้วก็ดูจากรูปการเปรียบเทียบวันที่ 1 กับวันที่ 7 นะคะ รู้สึกได้ว่ารอยสิวเรามีความจางลงนะ คืออาจจะไม่ได้เห็นได้ชัดแบบหายไปขนาดนั้น เพราะมันก็ต้องใช้เวลาในการแบบช่วยรักษาแล้วเราก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นจากที่แบบดูตาเปล่าอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าความแดงๆอะมันมีความจางลงไประดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตเห็นอะตรงเนี้ยค่ะ ถ้าหน้าสดอะมันจะมีรอยสิวอยู่อันนึงที่แบบค่อนข้างเข้มเลยในวันที่ 1 เพราะว่ามันเป็นสิวใหม่เนาะ แต่ว่าพอวันที่ 7อะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความจางลงในระดับที่ค่อนข้างน่าพอใจเหมือนกันนะคะ ได้ลองมา1อาทิตย์นะคือค่อนข้างประทับใจมาก แรกเลยด้วยเนื้อของเขานะคะ ที่มันไม่ได้แบบหนักหน้าจนเกินไปด้วย คือมันจะเป็นเนื้อใสๆนะคะ ทาไปก็ซึมเลยนะคะ เรื่องของประสิทธิภาพการลดรอยสิวของเขาก็ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับขนาด 30 ml นะคะ ทุกคนก็สามารถหาซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ของ Clinique เลยนะคะ Robinson Sephora นะคะ EVEANDBOY แล้วก็ KIS นะคะทุกคน KIS เนาะสำหรับไซส์ 50 ml แบบที่แพทใช้อยู่นะคะนี้จะเป็นขวด 50 ml เนาะราคา 4,100 บาทค่ะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Clinique ทุกสาขานะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของ Clinique เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นต่างๆ ไว้ให้ใน description box อีกทีนึงนะคะเผื่อใครแบบอยากไปตามก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มั่นใจไม่อยากซื้อขวดใหญ่นะอยากลองแบบขวดจิ๋วก่อนนะคะเขาก็มีขายแบบอันนี้นะทุกคนแบบไซส์เล็กน่ารักมากๆนะคะ ราคา 990 บาทนะจะเป็นน้องไซส์แบบ 10 ml ก็สำหรับ follower ของแพทนะคะ ถ้าเกิดใครแบบเคยอยากลองใช้ใช่ไหมแพทมีโปรโมชั่นมาแจกกันฟรีๆ ก็คือถ้าเกิดทุกคนนะคะ ไปซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของ Clinique เนาะก็รับฟรีไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาด 10 ml ราคา 990 บาทนะคะ เพียงแค่ทุกคนกรอกโค้ด ebci_pattypie นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็อย่าลืมไปช็อปกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้แบบไปลองกันจริงๆ เพราะว่ามันดีมากนะคะ นอกจากตัว Even Better Dark Spot Serum นะคะ แพทก็ได้ของใหม่มาลองเล่นอีก 2 ตัวด้วยนะคะ จาก Clinique เนาะ ตัวนี้จะเป็น Clinique Clarifying Lotion Twice a Day Exfoliator นะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบโทนเนอร์นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้มาลองก็คือEven Better City Block นะคะ มี SPF 45 PA 3บวกเนาะ จะเป็นน้องกันแดดนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าแบบใช้คู่กับตัวเซรั่มไปด้วยเนี่ยมันจะสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้องได้ด้วยนะคะ เช็ดด้วยตัวนี้นะคะ มันก็จะทำให้ผิวเราแบบมีความเตรียมพร้อมกับการทาเซรั่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็การที่เราทากันแดดอะไรเงี้ย มันก็จะสามารถช่วยแบบลดโอกาสการเกิดจุดด่างดำในอนาคตได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแพทก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้ทุกคนแบบไปลองกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ